ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Bao rin นะครับ ก็เป็นถนนสีลมนะครับ ตรงนี้ ตรงไปก็ ถนนเจริญกรุงนะครับ ข้างหน้าก็เป็นทางด่วน เลี้ยวขวานี่ขึ้นทางด่วนนะไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเจริญกรุงนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษานะครับ โรงเรียนดังเลยล่ะ แยกบางรักนะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ ไม่ได้ฝ่าไฟแดงนะ นี่ครับถนนเจริญกรุง ถนนสายแรกนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นถนนแคบๆนะครับ4เลนวิ่งสวนกัน ถนนที่สร้างตั้งแต่สมัย รัชกาลที่1นะครับหรือว่าสมัย ก่อนนะครับ เราก็จะ เป็นถนนแคบๆนะครับเพราะว่าสมัยก่อนรถไม่เยอะ แล้วก็จะมีรถรางวิ่งด้วยนะครับสมัยก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้นะ ถนนเจริญกรุง นี่คือบรรยากาศถนนเจริญกรุงนะครับหน้าห้างโรบินสันนะครับ โรบินสันบางรักนะ ถือว่า มาได้โอกาสดีนะครับรถไม่เยอะรถไม่ติดนะครับ บรรยากาศ วันหยุดนะครับวันนี้มา นั่งรถเที่ยวกัน นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ คลิปนี้ก็มาดูถนนเจริญกรุงนะครับ นี่ก็เป็น ท่าน้ำสาทรนะครับฝั่งขวา ถนนเจริญกรุงนะครับก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งบางคอแหลมนะ รถเมล์สายหนึ่งนะครับวิ่งระหว่าง ถนนตกท่าเตียนนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ ถนนในกรุงเทพนะครับ นำมาฝากกัน สำหรับพี่น้องที่คิดถึงนะครับนี่รถเมล์สาย75นะ วิ่งจากพุทธบูชาเลยล่ะ ศาลแพ่งนะครับกรุงเทพใต้อยู่ฝั่งซ้าย เป็นเจริญกรุงขาออกนะครับ มุ่งหน้าไป แยกถนนตกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกตอกจัน เลี้ยวซ้ายก็ไปถนนจันทร์นะครับ ไปออกสาธุประดิษฐ์ไป สาทรนราธิวาสนะครับหรือว่าไปรัชดาภิเษก สำหรับแยก ตอกจันนะครับตรงนี้ เจริญกรุงก็ถนนตกก็ตรงไปนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ วันนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ อากาศก็ร้อนอยู่นะแต่ก็ ไม่ร้อนเท่ากับวันก่อนๆนะครับ มีฝนตกด้วยเมื่อวานเนี่ยฝนตกหน่อยเดียวนะครับ รถเมล์แดงนะครับสายหนึ่ง ถนนตกสนามหลวงท่าเตียนนะครับ ถนนเก่าแก่นะครับถนนเส้นนี้ถนนเจริญกรุง มาดู วิถีชีวิตของเขานะครับคนที่อยู่ใน กรุงเทพกันนะครับช่วงนี้ กรุงเทพยุคโควิดนะครับ อยู่กันยังไง รถเมล์สาย15ถนนนี้เขาลาดยางใหม่นะตีเส้นใหม่ด้วยนะครับ รถเมล์504เอเชียทีคนะครับฝั่งขวา นี่คือบรรยากาศถนนเจริญกรุงนะครับ จากแยกบางรักนะครับมา มุ่งหน้าไปแยกถนนตกครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดเช้านะครับ รถจอดกัน ถ้ารถจอดกันเลนหนึ่งแล้วนี่ ก็วิ่งกันลำบากนะ เพราะว่ามันถนนมันแคบอ่ะถนน4เลนเองถนนเจริญกรุง ข้างหน้าก็จะเป็นแยกถนนตกนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไป คลองเตยนะครับถนนพระราม3เลี้ยวขวาก็จะไป สะพานกรุงเทพนะ ข้ามไปฝั่งธนนะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งธนนะอยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งบางคอแหลมนะ นี่ครับแยกถนนตก ข้างหน้าก็เป็นถนนพระราม3เดี๋ยวจะไปขึ้นสะพานกรุงเทพนะครับข้ามไปฝั่ง ธนฝั่งเจริญนครนะครับ ถนนเจริญกรุงก็ตรงไปนะครับยังไม่สุดนะครับตรงไปจนถึงนู่นน่ะ ในน้ำเจ้าพระยาโรงพยาบาล เจริญกรุงประชาราษฎร์ ตอนนี้ก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาจะขึ้นสะพานกรุงเทพ นี่ครับข้างบนที่เห็นนั่นก็คือสะพานพระราม 3นะครับ สะพานที่ยาวมากเลย แต่ที่อยู่ข้างล่างที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือสะพานกรุงเทพนะครับนี่ โอ้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็นิ่งนะครับ <laughs> เรือไม่ค่อยวิ่งเลย อันนี้คือสะพานกรุงเทพนะครับ ข้ามจากฝั่งถนนตกนะครับมาฝั่ง ธน ก็มาแยกบุคโลนะครับนี่ จากบุคโลมามไหสวรรค์นะครับ แล้วก็จะไปดาวคะนอง หาเลาะพาเที่ยวกันนะครับวันนี้ สำหรับวันหยุดนะครับสบายสบาย ตอนนี้ก็มาออกดาวคะนองนะครับจากถนนเจริญกรุง คลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป ลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ